นะครับวันนี้ก็ลุงหว่างก็พา เอฟ ซี นะครับมาชมบรรยากาศยามเช้าเช้านะครับ เอฟ ซี นะครับตอนนี้ก็บรรยากาศดีๆนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวลุงหว่างก็จะพา เอฟ ซี ได้ชม นะครับตอนนี้ฝนก็ตกอยู่ปล่อยๆอยู่นะครับ เอฟ ซี นะครับ บรรยากาศหนาวนะครับ เอฟ ซี หนาวหนาวเลยนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะพา เอฟ ซี ได้ชม นะครับ ได้ชมบรรยากาศดีๆก่อนนะครับ เอฟ ซี ชมไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เอฟ ซี นะครับตอนนี้ฝนก็ยังตก นะครับ ตกตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เอฟ ซี นะครับ แล้วก็เวลากลางคืนนะครับก็ ฝนก็ตกไปปล่อยๆนะครับ ตกเม็ด เล็กๆน้อยๆนะครับตอนนี้นะครับ บรรยากาศวันนี้ดีมากนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวลุงหว่างก็จะพา เอฟ ซี ได้ชมก่อน เดี๋ยวรถมาแล้วนะครับ เอฟ ซี หลบรถก่อน เดี๋ยวผสมบรรยากาศต่อนะครับ เอฟ ซี ฝนตกเนืองนอง นะครับฟ้าก็มัวนะครับไม่เห็นแสงแดดเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ แสงแดดไม่มีแล้วนะครับฝนตกนะครับ สงสัยฝนจะตกทั้งคืนทั้งวันแน่ๆนะครับตกแบบนี้นะครับ เอฟ ซี เพราะว่าแต่ก่อนนะถ้าฝนตกแบบนี้ มันก็จะตกนานหน่อยนะครับ เอฟ ซี แต่ว่ามันก็ไม่ตกแรง นะครับ มันก็จะตกไปเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี มันก็จะตกไปเรื่อยๆ นะครับ ก็พอดีเลยนะครับ เอฟ ซี นะ เราก็ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้แล้วนะครับ เอฟ ซี แล้วก็ถ้ามีงานก็ทำงานอย่างอื่น นะครับ เดี๋ยวเราก็พาชมไปเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี แล้วก็ค่อยๆค่อยๆให้ เอฟ ซี ได้ชมไปก่อน บรรยากาศดีๆนะครับวันนี้ สวยๆด้วยนะครับ เอฟ ซี บรรยากาศสวยๆนะครับ มองไปก็พูนครับ เอฟ ซี ไม้ก็เริ่มเขียว สดขจีแล้วนะครับเริ่มเขียวสดชื่นสดใสแล้วคุณ เดี๋ยวหวังพาชมไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวขยายภาพให้ดูครับ เอฟ ซี ปึ๊บ เดี๋ยวรอดูตอนแรงนะครับ กบเขียดจะร้องแน่ๆเลยแบบนี้นะครับ กบเขียดอึ่งอ่างออกนะครับหน้าฝน เออไม่ใช่หน้าฝนเนาะตอนนี้ <laughs> หน้าร้อนอยู่นะครับแต่ว่า พายุเข้านะครับสิ เออ ถ้าฝนตกแบบนี้พายุเข้า ครับ เขาเรียกว่าพายุเข้านะครับ ฝนตกลงมาปล่อยๆ หัวใจลอยอย่าฝ่าไฟแดง มิตรเพลงโรงงานคนจน เหนื่อยกว่าทนโรงแรง หน้าฝนหน้าแล้งเหงื่อไม่เคยแห้งกันเลยนอแฟน นะ ลุงหว่าก็ร้องเพลงฝนตกปล่อยๆ <coughs> สามล้อแท็กซี่อย่าขับขี่ใจลอย ฝนลงมาปล่อยๆมัวใจลอยอย่าฝ่าไฟแดง มิตรเพลงโรงงานคนจน เหนื่อยกว่าทนโรงแรง หน้าฝนหน้าแล้งเหงื่อไม่เคยแห้ง กันเลยน้องแฟน อ่านะครับอันนี้ก็ทำงานไปนะครับ คนไหนทำงานอยู่โรงงานนะครับ ก็อย่ามัวใจลอยเด้อ นะครับสิ ชมบรรยากาศต่อนะครับสิ ชมไปเรื่อยๆนะครับบรรยากาศดีๆไม่มี วันไหนเท่ากับวันนี้อีกแล้วนะครับฝนตกปล่อยๆนะครับ เย็นชุ่มฉ่ำเลยนะครับสิ ระหว่างก็พาดูไปเรื่อยๆนะครับสิ ดูแล้วก็หยุดพัก หยุดพักให้ดูก่อนดูไปเรื่อยๆนะครับ ฝนก็เริ่มตกเข้าตกเข้าแล้วครับสิ ฝนก็เริ่มตกเข้าตกเข้าแล้วนะไม่ได้ตกออกตกออกสิ <laughs> มันเริ่มตกมาแรงเข้าแรงเข้าแล้ว เออ ตอนนี้ก็จะได้ ชมบรรยากาศ สวยๆนะครับพี่ สามล้อแท็กซี่อ่ากลับไปกลับมาสิ แล้วทำไมเขาถึงได้โรงเรียนนะ วันนี้ทำไมนักเรียนเขาถึงได้โรงเรียนอยู่ ผมไม่ได้ถามน้องตอง ฝนตกแล้ว แล้วเราก็ชมเลาะไปเรื่อยๆนะครับสิ ฝนตกเนืองนองแต่ฟ้าไม่ร้องนะครับ FC ฝนตกคราวนี้ก็ฟ้าก็ไม่ร้องนะครับ ฝนฝนฝน ถูซ่อนถูใส่ เดี๋ยวลุงหว่างก็พา เอฟ ซี ได้ชมลงไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เอฟ ซี น้ำก็ไหลดินแล้วนะครับ เอฟ ซี น้ำก็ไหลดินแล้ว เห็นไหมครับ เอฟ ซี เห็นไหมเห็นไหม ลุงหว่างว่าบรรยากาศดีๆนะครับ วันนี้โอ้โห ลุงหว่างก็เลยอยู่บ้านทำงานอยู่บ้านก่อนนะครับ เอฟ ซี ก็ฝนคงไม่หยุดตกนะครับ วันนี้นะครับ ลุงหว่างว่าฝนคงไม่หยุดตกแน่ๆเลย แล้วก็หยุดดู น้ำไหลตะลิงตะลิงอยู่นะครับ เอฟ ซี ฝนตกบ่น้ออยู่ที่กทมนะครับ เอฟ ซี นะครับฝนตกทั่วอยู่บ่น้อ กทมหรือว่าที่ที่ไหนนะครับ ที่ที่ไหนก็มีฝนอยู่บ้าง นะครับ อยู่ที่จำปาดงนะครับนี่ฝนตกนะครับฝนตก ฝนตกปล่อยๆแล้วนะครับ เอฟ ซี แล้วก็เริ่มตกแรงขึ้นแรงเข้า นะครับ เอฟ ซี ท่านไหนเนาะฝนตกอยู่บ่ ฝนตกอยู่บ่ครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ อยู่จำปาดงนี้ฝนตกแล้วนะ อยู่บ้านลุงหว่างนี้ฝนตกแล้วนะครับฝนตกแล้ว เดี๋ยวให้ดูทางนี้ก่อนเรื่อยๆนะครับ เราก็กลับมาตรงนี้ก่อนนะครับ เอฟ ซี ครับวันนี้ก็คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีทุกคนนะครับ ที่มาชมคลิปชมโฆษณาเป็นกำลังใจให้ลุงหว่างนะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับอยู่ดีมีความสุขมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกๆคนนะครับ ขอบคุณมากครับ